วันนี้นะครับวันนี้ ลูกค้าเอารถมาล้างตู้แอร์นะครับตอนนี้ผมได้ทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะตอนนี้ลูกน้องกำลัง
แหมพอถ่ายวิดีโอร่วงปั๊บ
ถอดตู้แอร์ออกมานะครับอันนี้ เป็นรถออปต้า 1.6 นะครับ รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ภายใน อันนี้ก็ไม่ได้รื้อยากมากเท่าไหร่นะครับออปต้า 1.6 ไม่จำเป็นต้องรื้อคอนโซลนะครับรื้อแค่เก๊ะ แล้วก็ถอดตู้ออกมาได้เลยนะครับแต่น้ำยาแอร์เราก็ต้อง blow ออกก่อนนะครับ
อันนี้เขารื้อทำไมอ่ะ
ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับตรงนี้ถอดท่อแอร์ออกมาแล้วก็ถอดมันจะมีน็อตยึดตู้แอร์อยู่3ตัวนะครับแล้วน็อตยึดท่อแอร์อยู่ นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลง ขั้นตอนการล้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าน้องมันถอดถึงตรงไหนแล้ว นี่กำลังถอดอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาขั้นตอนการล้างให้ดูนะครับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับ